วันนี้มากินก๋วยเตี๋ยวครับ ที่ห้วยกรดครับ ชื่อร้านอะไรนะฟัง วัดก๋วยเตี๋ยวโคกโตนด
นู่นไง
วัดโคกโตนด ก๋วยเตี๋ยวป้าเจือครับ นี่
แม่ค้าคนสวยเดินข้างเอียงอยู่
แม่ค้าคนสวยครับ นี่
<laughs> ได้อย่าเห็นตอนเดินนะ
ขายดี ขายดีทุกวัน
ยืนเห็นได้ห้ามเห็นตอนเดิน
แม่ต่ำ
นั่นแหละคำตามนะ30 บาทลูก
ผมเอาอย่างเงี้ย
เอาโอเค
อยากเอาเหมือนเขาเลยครับ
ครับครับ
อย่างละสอง แต่มันเป็นน้ำตก
เป็นน้ำตกนั่นเขาเป็นน้ำตกครับ
ครับ เนี่ยเอาเหมือนเขาเลยครับผมอ่ะ
เอาไปตัวห้า
โอ้โหนี่25นะ
อันนั้นคือ30 บาทลูก
โอ้ 30นี่ก็เยอะนะ หาไม่ค่อยได้แล้วราคาเนี้ย
ลองชิมก่อน
เคยมาแล้วรอบหนึ่งครับ คนวัดฝางมากินบ่อยครับ
น่ามามันมีกันหลายเจ้านะ
เปิดกี่โมงวะปกติอะ
ก็7 โมง 2 โมงก็กินได้แล้ว
ปิดแล้วแต่หมด
แล้วแต่ของหมด แล้วแต่ของหมด
นี่ครับลูกค้าป้าเขาเยอะครับ
ป้าเยอะ
ต้องมีผู้ช่วยอ่ะ
ไม่มีผู้ช่วย ไม่มีผู้ช่วยป้าเดินไม่ไหว
วันละเป็นพันพันชามนะได้นะ
พันแข้งพันขา
พัน
อันนี้หมูน้ำตกพิเศษ พันแข้งพันขาลูก
พันแค่พันค่ะ
ไม่ใช่พันคนนะพันแข้งพันขา
น้ำหมูน้ำเนื้อครับแยก
ครับ
เนื้อเปื่อยครับ น่ากิน
เนื้อสดก็มี
ชามละ30ครับอันนี้ ธรรมดา25
แล้วตกไปเลย
ตกครับ อันนี้ของผมปะ ใช่ปะ
ใช่ครับคือว่าหมูน้ำตกอ่ะ
ตกหมดครับ เยอะนะ งาม ป้าให้มาช่วยยก ครับ มีหมู
นี่ของเธอ
มีเนื้อ ของลูกเหรอ
ใช่
ยังไม่ปรุงอ่ะ ไง
ไม่ต้องเติม
ไม่ต้องเติม
อืม เส้นไม่เอาช้อนสั้นเหรอ
อร่อยไหม ต้องเติมไหม เติมไหมไม่ต้อง
ไม่ต้อง
นี่
เส้นไม่เอาช้อนสั้นเหรอ
ยอดครับ
เธอกี่ชาม
ป้าสั่งมาสอง แล้วว่าไหนเนื้อเลยเนื้อเปื่อยชิมเลย เนื้อเปื่อยนุ่มๆครับ
ชาม
โจ๊ะไหมโจ๊ะไหม ใส่อะไรไปบ้างเนี่ย
พริกอย่างเดียว
ใส่พริกเดียว ปากหนามเลยนะ วางเนื้อปากหนามมาจิ้มนี้
เนี่ย
นี่ นุ่มไหม โจ๊ะ ชิมน้ำก่อน ใส่พริกเดียว ใส่พริกเดียวพอเลย นี่พริกนี่ พริกผัดอีก แค่นี้พอนะเดี๋ยวเผ็ด ตับเนี่ย โอ้ ก๋วยเตี๋ยวป้าเจือครับ วัดโคกตะโนดห้วยกดครับ ลุย ตับมาแล้วครับ ด้วยครับ เนื้อของเขาเปื่อยปะ
เปื่อย หมดยังหมดยังเจ๊หมดยัง เฮ้ยดูดูข้างใต้หรอ
เยี่ยมไหมเยี่ยมไหม แวะมาชิมได้ครับก๋วยเตี๋ยวป้าเจือครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับเผ็ดครับ สวัสดีครับ
สามชาม90 บาทลูก
พิเศษ
โอเค
100มีทอนครับ
ครับ ครับ ขอบคุณครับ ชาติหน้าเชิญใหม่นะครับ
ข้าวอีกจาน เดี๋ยวมาใหม่ครับ
ครับ
ข้าวเมื่อกี้ข้าวอีก
เออขอบคุณครับสวัสดีปีใหม่ลูก
สวัสดีปีใหม่ครับแม่